要員の帰還座標を設定。出撃を承認します。皆さん、前に。母ちゃん、違う。ダメダメ。加工します。ようこそファースト。
ถ้าคุณกำลังมองหาเกมมือถือผสมผสานความ dark fantasy เนื้อเรื่องเข้มข้น ระบบต่อสู้ที่เร้าใจ และกาชาที่ท้าทาย และดึงดูดใจผู้เล่น วันนี้ MaDes Channel จะพาไปรีวิวเกม Chaos Zero Nightmare เกมที่กำลังจะเปิดให้บริการวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ที่จะถึงนี้ บอกเลยว่าดูจบแล้วคุณจะต้องอยากโหลดมาเล่นเกมนี้อย่างแน่นอน วันนี้ MaDes จะมาแนะนำร้านเติมเกมนะครับที่ MaDes ใช้บริการครับก็เป็น ACK Game Topup Center ครับเติมเกมมือถือขายบัตรเติมเกมครบวงจร ราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรองรับการชำระเงินทุกธนาคารรวมถึง TrueMoney Wallet ด้วยนะ ภาพรวมของเกม Chaos Zero Nightmare เป็นเกมแนว Turn Based Roguelite ที่มาพร้อมกับความเข้มข้นของเนื้อเรื่องและระบบต่อสู้ที่ต้องใช้การวางแผนสูง ผู้เล่นจะสวมบทบาทนะครับในการนำทีมฮีโร่หลากหลายสายเข้าฟาดฟันเหล่าศัตรูและบอสที่โหดหิน ซึ่งแต่ละตัวละครจะมี skill เฉพาะและ combo ที่สามารถต่อยอดกลยุทธ์ได้อย่างลึกซึ้ง เกมนี้โดดเด่นด้วยธีม dark fantasy ใครที่ชอบความเข้มของเนื้อเรื่องและความมันของการวางแผนจะถูกใจเกมนี้อย่างแน่นอน ในโลกของเกม Chaos Zero Nightmare ถูกคุกคามโดยภัยพิบัติจากจักรวาลที่เรียกว่า Chaos ซึ่งเป็นหมอกทมิฬที่เข้ามากลืนกินดวงดาวทำให้สิ่งมีชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ ถูกบิดเบียนไป Chaos เนี่ยคือหมอกทมิฬสีดำที่มาพร้อมกับความสิ้นหวังทำลายล้างและบิดเบียนทุกสิ่ง จุดเริ่มต้นเรื่องราวที่ The Blue Pod ซึ่งเป็น Chaos ที่ตั้งอยู่ในโลกมนุษย์ โดยมีรายงานการค้นพบสิ่งมีชีวิตที่ระบุตัวตนไม่ได้ ภารกิจของเราคือสวมบทบาทเป็นโปโทสนะครับ เป็นกัปตันบนเรือ เอส เอส Nightmare มีหน้าที่นำ agent นะครับ ตัวละครนักรบของเราเนี่ยเข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ Chaos ธีมเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการดำดิ่งสู่โลก dark fantasy ที่กว้างใหญ่และสุดแสนจะหลอน โดยเน้นไปที่ความเครียดที่ถาโถมเข้ามานะครับเออก็จะแบบมีมุมให้เราแบบทำหน้าตาแบบเออดูซาดิสนะความกลัวการล่มสลายของเรา agent นะครับและภารกิจที่ต้องดำเนินต่อไป สิ่งที่สำคัญคือทุกคนจะต้องตัดสินใจว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยเราควรที่จะทำยังไงบ้างในเรื่องที่เป็น roguelite และยังสามารถสร้าง save Data หรือข้อมูลบันทึกที่พัฒนาไปตามเส้นทางของคุณทำให้การเล่นแต่ละครั้งมีความเฉพาะตัว และมีทางเลือกที่แตกแขนงไปได้หลายเส้นทาง ระบบการเล่นของ Chaos Zero Nightmare ก็จะเป็นการต่อสู้ Turn Based อ่าเล่นแบบ roguelite ตะลุยเนื้อเรื่องนะครับทำ Save Data ผู้เล่นเนี่ยจะจัดทีมทั้งหมด สาม ตัวละคร แต่ก็จะมีโหมดที่ให้เราต้องเล่น สาม ตัวละคร สอง ทีมนะครับถือว่าเป็นโหมดที่น่าสนใจมากๆ อารมณ์เหมือน Abyss อะไรพวกนั้นนะครับเออแล้วก็มีตีบอสนะมีการใช้ skill combo อ่าก็คือแปะ debuff แล้วเราก็ใช้ buff ได้ด้วย การจัดตำแหน่งเนี่ยมีผลต่อผลลัพธ์การต่อสู้มากๆ โหมดการเล่นเนี่ยครับก็จะมีในส่วนของ Story Mode ในเรื่องแบบนั้นก็ได้ เป็นโหมดที่เราจะเอาไปเล่นเนื้อเรื่องต่างๆนะครับผู้เล่นเนี่ยจะรับบทเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยสำรวจพิเศษอ่าไปยังดินแดนที่เรียกว่า Chaos ซึ่งเป็นหมอกดำที่กลืนกินดวงดาวต่างๆ ความน่าสนใจของเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเป็น dark fantasy มีความกดดันสูง และตัวละครอาจจะเกิดการ breakdown นั่นเอง หรือภาวะเครียดสะสมอ่าโหมด Chaos ก็มีเช่นกัน ซึ่ง Chaos เนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ให้เราเหมือนเล่น roguelite ปั้นตัวละครได้การ์ดใหม่ๆมานะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามีการ์ดเนี่ยเยอะมากเลย ผู้เล่นเนี่ยต้องจัดทีมตัวละครสำรวจในดินแดน Chaos โดยแต่ละรอบเนี่ยก็จะมีการสุ่มเหตุการณ์ มีศัตรู item ที่แตกต่างกันไป ในส่วนของความท้าทายเนี่ยศัตรูในโหมดนี้จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และตัวละครเนี่ยจะสะสมความเครียดจากการสำรวจ ซึ่งส่งผลต่อการเล่นในระยะยาวทำให้ต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบในหนึ่ง Save Data นะครับ แล้วก็มีโหมดที่เป็นอ่า Ark City อ่า Out of Combat ก็คือเป็นโหมดบริหารจัดการปฏิสัมพันธ์กับตัวละคร มีการให้ค่าความสนิทหัวใจอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไปกินกาแฟได้พลังงานด้วยนะครับ ผู้เล่นเนี่ยก็จะกลับมาที่ฐานหลักที่เป็น Ark City ซึ่งเป็นพื้นที่พักผ่อน บริหารจัดการเมืองปลดล็อกต่างๆนะครับ ก็จะมีเพิ่มความสัมพันธ์ด้วยที่MaDes ได้บอกไป แล้วก็จะมีระบบที่เป็นระบบรักษากรณีที่เราไปเล่น roguelite มา เราได้รับความเครียดเยอะนะครับ เราก็เอาตัวละครนี่แหละไปเล่นใน Ark City ก็คือทำให้เขาไม่หายเครียดอีกอ่า ระบบการ์ดเบื้องต้น ตัวละครแต่ละตัวนะก็จะมีการ์ดที่มีความสามารถเฉพาะตัว จะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า แบบ แล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการ์ด แล้วก็ความสามารถที่เป็นทั่วไปนะครับก็คือ หนึ่งร้อย แบบ รวมอยู่ในนั้นก็จะเป็นพวกการ์ด class monster แล้วก็ความสามารถใหม่ๆ เวลาเราไปเล่น roguelite นะครับที่เป็น Chaos เนื้อหาทั่วไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามบางส่วนตามเนื้อเรื่องที่เราไปเล่น roguelite แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี deck เริ่มต้นก็จะมีการ์ดให้เราเริ่มต้นอยู่ที่แปดบางตัวอาจจะมีมาก บางตัวอาจจะมีน้อยนะครับ เพราะมันจะมี skill ข้างในด้วย มีการ์ดเฉพาะที่สามารถปลดล็อกขึ้นมา หรือสร้างในเวลาที่เราเล่น run นั้นๆประเภทของการ์ดเนี่ยก็จะมีประเภทโจมตีก็คือ Attack มี skill มี buff มีเกราะนะครับ มีอื่นๆ แล้วก็มีอัปเกรด ซึ่งมันจะมี buff ที่มีผลระยะยาวในแต่ละ run แต่ละ save Data ในส่วนของ Ego Skill นะครับ หรือ Partner ทุกตัวละครเนี่ยก็จะมี Ego Skill ซึ่งเป็น skill Ultimate Type ที่ใช้ Ego Point นะครับ เราจะใช้ Ego Point พอ Ego Point เราเต็มเนี่ย เราจะสามารถใช้ Ego Skill ที่เป็น Ultimate ใช้ได้ บอกเลยว่ามันคือ ulti บางการ์ดก็อาจจะเพิ่ม shield สองร้อย แล้ว draw การ์ดหนึ่งครับ partner ก็คือตัวละครที่เสริม สามารถติดตั้งให้กับ Combat ก็คือตัวละครเราอะที่เราใช้นะครับ เพื่อเพิ่ม stat แล้วก็มีในส่วนของ Passive ที่ดีมากๆ มี Ego Skill ก่อนกดใช้ partner นั่นเอง ถ้าคลาสของ partner ตรงกับคลาสตัวละครนะครับอ่าก็จะได้รับโบนัส passive พิเศษด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ breakdown ตัวละครก็จะมีความเครียดที่เพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะ breakdown ซึ่งตัวละครจะถูกโจมตี หรือบางช่วงตอนจบ turn อาจจะเพิ่มขึ้นตามเงื่อนไขในแต่ละ Chaos ที่เราเล่น roguelite อ่าเมื่อค่าความเครียดเต็มเนี่ยจะเกิดสถานะ breakdown ตัวละครจะไม่สามารถใช้ Ego Skill หรือการ์ดเฉพาะได้ แต่จะไปใช้ตัวที่เป็นการ์ด breakdown แทน ก็คือการ์ด breakdown บางตัวก็อาจจะต้องแบบใช้การ์ดที่เป็นหน้าตัวละครนั้นๆห้าใบอ่ามันถึงจะหาย breakdown แล้วก็ใช้ skill อะไรแบบ บางตัวอาจจะใช้หกนะครับ ซึ่งมันจะมีข้อจำกัดมากๆ เมื่อ Recovery จาก breakdown ได้ เช่นเล่นการ์ด breakdown จำนวนหนึ่งนะครับ ก็คือจะมีผลก็คือฟื้นกลับมาจะมีผลข้างเคียงเช่นลด เอช พี สูงสุด แล้วก็เอฟเฟกต์เสริมต่างๆนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าระบบการ์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกมากๆสำหรับเกมเกมนี้ แล้วก็เป็นระบบที่ผมยอมรับเลยว่าสนุกจริงๆ ระบบการ์ด ภาพรวมระบบกาชาของเกม Chaos Zero Nightmare หลักๆเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มตัวละครก็ partner นะครับ ตัวละครเนี่ยก็จะเป็น unit ที่เราเอาไปจัดทีมต่อสู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ต้องการจะสุ่มมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ด้วยความที่ตัวละครน่ะน่ารักดูแบบ dark fantasy แล้วก็จะมีในส่วนของ partner partner เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการ์ดครับให้เราเหมือนการ์ดเป็นอาวุธแล้วกัน ก็จะมีพวก Ego Skill นะครับ มี Passive ต่างๆ เอาไปใส่ให้กับตัวตรงท้ายเนี่ยคุณจะได้ sub stat มากขึ้น ซึ่งมีความสำคัญมากๆในการเอาไปเล่น ก็ดีของผู้เล่นเกมนี้นะครับ ก็คือตัวละครสี่ดาวสามารถใช้งานได้ดีมากๆเลย ผมเนี่ยได้ลอง test ตอนช่วง Closed Beta นะครับตัวสี่ดาวหลาย ๆ ตัวมีความสามารถที่ดีต่อสู้ดีมาก บางตัวกลายเป็นตัว damage หลักได้ด้วย แล้วตัว sup เนี่ยทีเด็ดเลยนะครับ ตัว sup นี่ทีเด็ดมาก ๆ ช่วยลดภาระในการต้องสุ่มตัวละคร ห้า ดาวด้วย คือ save cost คุณได้อีก เพราะว่า สี่ ดาวเล่นได้เหมือนกัน งานภาพและเสียง งานภาพเนี่ยคือ Art and Visual นะครับ สไตล์ภาพเนี่ยก็จะเป็นแบบ ทู ดี Light ทู ดี ตัวละครในเกมก็ถูกออกแบบมาด้วยแบบเป็นภาพวาดแบบ ทู ดี ที่มีคุณภาพสูงสวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฉากการต่อสู้และ cutscene ตัวละครเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวแบบ Light ทู ดี มีความแบบลื่นไหล มีความละเอียดทำให้รู้สึกว่ามีชีวิตชีวา รวมถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็น monster อย่างเงี้ยสวยมาก ๆ ธีมก็จะเป็นแบบ Dark Fantasy งานศิลป์ของเกม ก็คือจะเน้นบรรยากาศที่มีคือความมืดมน สิ้นหวังตามเนื้อเรื่องของเกมซึ่งเป็น Chaos หมอกสีดำที่กลืนกินทุกสิ่งทำให้ออกแบบมาแล้วแบบศัตรูมันดูแบบมีความน่ากลัวฉากหลังนี่ก็คือเป็นแนวสยองขวัญได้เลยครับจากห้วงอวกาศที่แปลกประหลาดและสิ่งที่ผมชอบเลยก็คือแอนิเมชันท่าไม้ตายหรือ skill พิเศษของตัวละคร แต่ละตัวก็จะมีแอนิเมชันที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งอลังการแน่นอนน่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญที่จะดึงดูดผู้เล่นที่ชื่นชอบแนวอนิเมะมาชมนะครับท่าไม้ตายของตัวละครนั้น แล้วก็มีในส่วนของฉาก breakdown เมื่อตัวละครได้รับความเครียดถึงจุดขีดสุดเลย จะมีการแสดงแอนิเมชันที่มีภาวะทางจิตใจที่ย่ำแย่ของตัวละครนั้นๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องและสร้างความกดดันให้กับผู้เล่น บอกเลยหน้าตาบางตัวละครนี่แบบตาดีอยู่นะ แล้วก็งานเสียงเนี่ยที่เป็นดีไซน์หรือเป็นที่เป็น music นะครับดนตรีประกอบเนี่ยดนตรีในเกมก็จะสอดคล้องกับบรรยากาศที่กดดันและอันตราย มีการใช้เพลงประกอบเป็นแนวร็อกเมทัลนะครับช่วยปลุกเร้าอารมณ์ในฉากต่อสู้ให้ดุเดือดยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเพลงประกอบหลักเนี่ยตัวเกมเนี่ยก็คือได้ศิลปินชื่อดังมาด้วยนะจาก Hololive English นะครับในการทำเพลง Overdrive เพลง Overdrive แบบไปฟังมาดูแบบเพราะนะเป็นแนวร็อกนะครับที่มีเนื้อหาเข้ากับแก่นของเกม เรื่องความสิ้นหวังและความหวังที่ริบหรี่นะครับเรื่องการพากย์เสียงตัวละครเนี่ยตัวละครสำคัญในเกมที่ได้รับการพากย์เสียงเนี่ยโดยนักพากย์มืออาชีพทำให้ตัวละครแต่ละตัวบุคคลหรือบุคลิก มีอารมณ์ที่ชัดเจนช่วยเสริมให้การเล่าเรื่องเนี่ยมีความลึกซึ้งมากขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเกมที่ผมรู้สึกชอบมากๆ ในหัวข้อของงานภาพและเสียง ข้อดีข้อเสียของเกม Chaos Zero Nightmare จากที่MaDes ได้ลองเล่นเป็นระยะเวลา สี่ วันนะครับตอน Closed Beta งานภาพและเสียงที่โดดเด่น อันเนี้ยเป็นจุดเด่นอันดับแรกที่หลายคนพูดถึงตัวเกมเหมือนนำเสนอภาพแบบ ทู ดี ที่สวยงามมีความละเอียดสูง โดยเฉพาะแอนิเมชันท่าไม้ตายที่อลังการและน่าประทับใจ ประกอบกับเพลงแนวร็อกที่เข้ากับบรรยากาศ dark fantasy ได้อย่างดีก็เป็นส่วนที่ผมชอบมากๆเลย ระบบ gameplay ที่ลึกและท้าทายผสมผสานระหว่าง Deck Building และ Roguelite นะครับเข้าด้วยกันทำให้การเล่นแต่ละครั้งเนี่ยไม่ซ้ำแบบเดิมแน่นอน ผู้เล่นต้องวางแผนและปรับกลยุทธ์อยู่เสมอทำให้เกมมีความลึกและน่าติดตาม เนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจนะครับจะเป็นแนว dark เกมนำเสนอเรื่องราวที่หนักหน่วงและมืดมน ตัวละครแต่ละตัวก็มีภูมิหลัง สภาพจิตใจที่ซับซ้อน ซึ่งจะมีระบบ breakdown ช่วยเสริมความสมจริงของตัวละคร และสร้างความกดดันให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดีเลย ในส่วนของเนื้อเรื่องนะ ส่วนการบริหารเนี่ยผมก็ว่าเป็นข้อดีนะโหมด Ark City นะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่พักผ่อน แต่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาตัวละครปลดล็อกความสามารถใหม่ๆทำให้ผู้เล่นมีเป้าหมายนอกเหนือจากการต่อสู้เพียงอย่างเดียว ก็คือเรามีพลังงานข้างในใช่ไหมครับ เรามีการให้ค่าความสนิทอย่างนี้อ่ะถ้าตัวละครเครียดก็ไปที่ Ark City อารมณ์เหมือนไปชุบเข้ามา ตื่นจากความฝันนะลูก ในส่วนของข้อเสียเนี่ยเกมเนี่ยก็อาจจะเข้าถึงแบบผู้เล่นใหม่ยากหน่อยบางอย่างก็คือระบบที่ซับซ้อนเช่นการ์ด deck จัด deck ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็คือคุณหนึ่งเล่นเล่นแบบหนึ่ง roguelite ใช่ไหมหนึ่ง save data บางคนก็เอ๊ะ save อันนี้มันดีแล้วใช่ไหมเราควรจะไปอันอื่นไหมเราควรจะลบอันนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับเราต้องวางแผนให้รอบคอบแบบรอบคอบมากๆเลยอาจทำให้ผู้เล่นเนี่ยที่คุ้น แบบไม่คุ้นเคยเลยกับแนว roguelite อ่ะหรือแนว deck building เนี่ยรู้สึกสับสนในช่วงแรก แต่ผมว่าค่อยๆ ปรับตัวได้อ่าแล้วก็ในเรื่องของความยากที่อาจจะสูงเกินไปมันก็มีนะ ในเรื่องของเน้นความท้าทาย พวก challenge พวกด่านต่างๆ แต่ผมคิดว่าเกมน่าจะมี Abyss ด้วยรวมถึง Zero System นะครับ ที่เขาพูดออกมาตอนที่เป็น dev นะครับ dev เขาพูดออกมาเลยว่ามีคลิปเอ้ยมี Zero System แต่มีโหมดคล้ายๆ Abyss ด้วยนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และลองผิดลองถูกพอสมควรเลย ซึ่งอาจสร้างความหงุดหงิดให้กับผู้เล่นที่ต้องการความง่าย หรือการเล่นสบายๆ อันเนี้ยเราก็ต้องมองหลาย ๆ มุมนะ เรามองมุมเดียวไม่ได้ เราอาจจะชอบ แต่คนอื่นอาจจะแบบอาจจะดูเล่นยากต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับ เนื้อหาเนี่ยอาจจะซ้ำซากเพราะว่าเราต้องเล่น save Data บ่อยๆ ถูกต้องไหมโหลด save โหลด save save Data มา มีระบบสุ่มก็คือ Chaos อ่ะก็เล่นวนๆ ซ้ำๆ เล่นเนื้อเรื่องได้หนึ่ง save อ่า deck นี้สวยยัง ซี พี เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับใส่ของสีทองครบหรือเปล่าหรือใส่แต่สีม่วงหรือใส่สีฟ้า แล้วก็ตัวเกมเนี่ยหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ คอนเทนต์ก็อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับข้อมูลต่างๆ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตทำให้ผู้เล่นเนี่ยยังไม่สามารถคาดเดาถึงภาพรวมสุดท้ายของเกมได้อย่างสมบูรณ์ มาถึงหัวข้อสุดท้ายของเราแล้ว สรุปความเห็นรีวิวคะแนนเท่าไหร่จาก MaDes ทุกคนก็อยากจะได้ยินแหละ Chaos Zero Nightmare เนี่ยเป็นเกมที่เหมาะกับคนที่ชอบเกมวางแผนลึกซึ้ง เนื้อเรื่องเข้มข้น ท้าทายสูง ผมยอมรับนะช่วงแรกอาจจะไม่ได้เล่นสบายๆขนาดนั้นนะครับ เป็นเกมที่เล่นแล้วต้องคิดแล้วก็อินกับเนื้อเรื่อง ถ้าคุณสาย hardcore ชอบดราม่าเนื้อเรื่องเกมนี้ถูกใจแน่ๆ แต่บางทีเกมนี้ถ้าคุณรู้สึกแบบไม่ชอบความซ้ำซ้อน ชอบอะไรที่แบบบางทีมันอาจจะ routine บางอย่างนะครับอาจรู้สึกว่าเกมนี้โหดเกินไปมันก็มีเหมือนกัน แต่โดยรวมเนี่ยถ้าพูดถึงคะแนนนะครับผมให้ เก้า เต็ม สิบ ผมไม่ได้เคยให้เยอะมากขนาดนี้เลยนะ ปกติผมให้เกมต่างๆ ก็คือประมาณ แปด เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า แต่ต้องบอกเลยว่า Chaos Zero Nightmare ผมให้ เก้า นะประทับใจมากๆ ทุกอย่าง แต่ก็อาจจะมีเรื่องแบบกาชาที่แบบอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะเป็นกระแสนะครับ แต่อื่นคือโอเคหมดเลยเสียงเกม ระบบ deck เล่น roguelite ตัวละครน่ารัก ตัวละครแบบสวย breakdown ดูซาดิสอะไรแบบนี้คือซึ่งมันครบเลยนะครับ แล้วตัวละครเนี่ย จากที่ผมลองนะ ซี ศูนย์ สามารถเล่นได้ครับ เกมนี้เล่นได้เลย สี่ดาวก็เล่นได้ แต่ถามว่าเกมนี้จะมี พี วี พี ไหม ผมว่าน่าจะไม่มี พี วี พี นะครับ น่าจะเป็นแค่ พี วี อี อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบคาดเดานะ ในเรื่องของ พี วี อี พี วี พี ผมคิดว่าไม่น่ามี พี วี พี อาจจะเป็นแบบว่า พี วี อี มี Abyss มีโหมดต่างๆ ให้เราเล่น แล้วก็เก็บเพชรเปิดตัวละครที่เราชอบ แล้วก็สร้าง save Data ใหม่ๆ เวลาเราไปเล่น roguelite ที่เป็น Chaos ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDes Channel ขอคนละหนึ่งถูกใจกันด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับเกม Chaos Zero Nightmare บ๊ายบาย สวัสดีครับ
要員の帰還座標を設定。出撃を承認します。皆さん、前に。母ちゃん、違う。ダメダメ。加工します。ようこそファースト。